ไปดึงเสื้อในทุกคนไอ้กระโปรงแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีซับในแล้วฟองมันมีแวบแล้วเนาะดึง นะ สิ่งหนึ่งเนี้ยที่ครูเรียนกับครูลุงเนาะครูลุงสอนว่าการใช้กฎแรงดูดเนี่ย มัน มีหลักของธรรมะเนาะด้วยคือการโปรแกรมจิตสวดมนต์คือการโปรแกรมจิต เนาะ แล้วให้เราอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้ทรัพย์ ก็จะมีคนรักเราค้าขายดีเงินก็จะไหลมาเทมาในการสวดมนต์นะ ก็ต้องเป็นคนที่แบบ มีสัจจะวาจานิดนึงในการที่บอกว่ากับบอกกับตัวเองว่าเราต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกวันนะสวดมนต์ทุกวันนะนั่งสมาธินะ เพื่อให้เราขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาอยู่กับ จิตใต้สำนึกของเรา เราจะได้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาเราเนาะ ทีเนี้ย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รัก คนแบ่งปันแล้วก็รัก ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะเปิดใจมาบูชาท่านซะ ของของคุณคือของของคุณ คุณก็ต้องมาเอาของของคุณอยู่วันยังค่ำ เหมือนกันเรื่องแฟนเรื่องผู้ชาย คู่ของเราก็คือคู่ของเราอยู่วันยังค่ำ ถ้ามันไม่ใช่คู่ของเราวันหนึ่งเราก็ต้องพักพรากจากกัน อยู่ดีค่ะทุกคนคะ ใครที่สนใจบูชาปู่ก็ทักมานะคะที่ชื่อว่า Facebook ชื่อนิดกรโสภาได้เลยนะ ใครที่สนใจทักมาได้เลยค่ะ คุณจะได้ ผลลัพธ์แน่นอนในการขอพรท่าน มันก็จะมีข้อเสีย คุณขอพรท่านแล้ว สิ่งที่คุณต้องปฏิบัติให้กับตัวเองคือการนั่งสมาธิ ถ้าคุณอยากใจเย็น เพื่อคุมอารมณ์ตัวเอง แต่บางทีอ่ะ ท่านโกรธนะ ท่านจะรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่แบบพาเราอ่ะ ไปทำดีทำทานกับใครเยอะแยะมากมาย ถ้าเราเจอคนที่แบบ ไม่รู้เขามีเงินหรือไม่มีเงินแต่เหมือนครูเข้าใจความรู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ได้มีเงินพอที่จะช่วยใครอะไรเยอะแยะแต่เนี่ยครูเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำทานช่วยคนไว้ล่วงหน้าเนาะ แล้วเขาก็ช่วยครูตอบ วันหลังครูมีเงินมากพอเขาเรียกว่าความซื่อสัตย์นะทุกคน ครูก็กลับไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเหมือนกัน แต่ครูไม่อธิษฐานอะไรเลยนะ ครูให้ด้วยใจบริสุทธิ์ บางคนก็ไม่สนใจใยดี นี่แหละครูสาเหตุนี่แหละที่ครูอยากบอกทุกคนว่าให้อธิษฐานจิตด้วย คนเรามันไม่แน่ไม่นอน คนเรามันก็อยากมีชีวิตดีขึ้นถาวรอ่ะ ใครจะไปอยาก อยู่ดีวันนึงก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรแล้วใครจะช่วยเราอ่ะอย่างเงี้ย